โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Master Pirate กันนะครับนะวันนี้เราก็จะมารีวิวผลปีศาจใหม่ของแบบนี้กันนะครับนั่นคือผลแสงเองนะครับซึ่งผลแสงก็เป็นผลที่ราคาแพงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับนะเอาล่ะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกจุดสุ่มผลบอกจุดซื้อผลแล้วก็จะมารีวิวผลแสงด้วยนั่นเองนะครับนะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลย Let's go เอาล่ะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเกาะแรกนะครับซึ่งเกาะแรกเนี่ยก็จะมีร้านค้าที่เอาไว้ขายผลนะครับก็ตรงนี้นี่นะ Devil Fruit Shop นะครับนะก็เป็นร้านค้าที่เอาไว้ขายผลปีศาจนั่นเองนะครับนะนี่แต่ว่าเราปล้นไม่ได้นะต้องซื้อเอานะห้ามปล้นนะมันแม่ ถ้ามันปล้นได้ปล้นแล้วนะฮะ มีจะได้ไหม <laughs> โอเคแล้วก็คุยกับคนนี้นะครับนี่ ซึ่งราคาผลปีศาจก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ หรือคุณจะใช้ Robux ซื้อก็ได้นะแล้วแต่นะครับนะ ก็ผลแสงก็เป็นผลที่แพงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับก็ เป็นระดับตำนานแบบสีแดงด้วยนะฮะโอ้โห เยอะ โคตรตึง <laughs> โอเคนี่ก็เป็นจุดที่เอาไว้ซื้อผลนะครับส่วนใครที่อยากจะสุ่มผลก็ตามเลยนะครับนะ จุดสุ่มผลนะครับก็อยู่ตรงเกาะมารินฟอร์ดนะครับซึ่งเกาะมารินฟอร์ดก็อยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะนี่นะ ไป โอเคตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้สุ่มผลนั่นเองนะครับนี่เอา อย่างวะ อย่ากินนะเว้ยกินนี่งานเข้าเลยนะถ้ากินนี่ร้องอย่าไปกินนะโอเคนี่ก็เป็นจุดสุ่มผลนะก็จะต้องใช้เงิน 250,000 หรือจะใช้เพชรตรงนี้1อัน1เพชรนะครับนะตอน1รอบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาล่ะมาเราได้เวลามารีวิวผลแสงกันแล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นผลแสงนะครับก็มันก็จะมีว่าดาบแสงแถมมาให้นะครับนะ ซึ่ง damage ก็ผมก็อัพ stat ตันเอาไว้แล้วนะแต่ก็ตันแล้วนะ อ่ะเปิดดูเปิดไม่เชื่อนี่นะ นี่อัพตันนะครับ750นะครับโอเคอันนี้ก็เป็น damage นะครับ เดี๋ยวไม่โดน735นะครับ เอ๊ะมันต่ำลงวะ38สุ่มเหรอ สงสัยอ๋อน่าจะสุ่ม damage หรือเปล่า มันโอเคมันไม่เท่ากันเลยทั้งอันนะ โอเคไม่เป็นไรโอเค skill แรกนะครับลำแสง กดค้างได้นะครับนี่ก็ ปิ้ว747นะครับ damage เมื่อกี้เท่าที่เห็นนะ400ก็เอ้ย747นะครับอ่ะขออีกทีแล้วกันนะเผื่อมันสุ่ม อุ้ยมองไม่ทัน <laughs> ขออีกทีขออีกทีที่มองไม่ทัน เร็วเกิน เอาเฮ้ย บางไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สอง 746ว่าทำไมแบบไม่เท่ากันวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น skill 2นะครับ เป็น skill X นะครับ กระจก ส่องแสง เย็ดเค ก็เป็นท่าเตะนะครับ นี่ ปั๊บ โอ้เดี๋ยวตกน้ำแน่นอนจะไปก่อน โอเค ก็จะเป็นมันนี้ครับ ต่อไป skill 3นะก็เป็น skill C นะครับ เป็นฝนตก นะครับ ฝนตก ว้าว พอดีพอดีพอดี ทิมแม่งโอเคเดี๋ยวต่อไปก็เป็น skill V นะครับ ก็สามารถกดค้างได้นะ นี่เป็นปืน อ๋อ เดี๋ยว what เดี๋ยวปิด ลืมปิด auto click กันนึง ปิด auto click ก่อน ลืมปิดเอามาไหม what the fuck เผลอไปกดเปิดเฉยเลย เอามาใหม่ โอเคมา60 damage 10ปะวะ หรือเปล่า รู้มองไม่ทัน <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็น skill F นะครับ ก็เป็น skill ไว้เคลื่อนที่นะ เป็น skill บินนะครับ ก็สามารถชิ่งได้นะ นี่ ชิ่งไปชิ่งมานะครับ ปิ้วปิ้วโอ้ยหายน้ำก็ไม่มีอะไรครับแหละก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ บ๊ายบายครับจุกไปละบุย